ถือถือให้ปูเร็ว ให้ปูให้ปูให้ปู อ่ากราบลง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 เออกราบลงกราบลงลูกกราบลงสาม รับพรรับพรลูกหลานรับพร แม่ก็มาใส่บาตรแม่ขันเหมือนกันนะครับ โอ้ขอโศกขอมันให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อ หล่นแล้วหล่นแล้วบัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ จะให้แม่ขัน ช่วงเช้าๆนะครับ มาเจอหลวงปู่ท่านนะครับ หลวงปู่สร้างใส่บาตรนะครับ ได้ให้สร้างใส่บาตรแป๊บหนึ่งครับผม เอานั่นออกแล้ว
เก็บมา เก็บ เก็บเลย
ถือ
เก็บ
เก็บเห็นไหม ถือ
เก็บถือมา
ถือถือให้ปูเร็ว ให้ปูให้ปูให้ปู อ่ากราบลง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 เออกราบลงกราบลงลูกกราบลงสามเที่ยลูก
ใจใจ
กราบลงกราบลง
สวย
โอ้ รับพรรับพรลูกหลานรับพร
ตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
สาธุ อ้าวใส่บาตรแล้วหลวงปู่ให้อีก <laughs> หลวงปู่ให้ข้าวโพด เออ ขอบคุณครับขอให้แม่ขันเดินทางปลอดภัยให้โชคให้หมานเด้อ โอ้ยป่านนี้กำลังโฟกัส หันมืดตึ๊ดตื้อ นี่ครับแม่ขันช่วงเช้าแม่ขันก็ ใส่บาตรทำบุญใส่บาตรกับหลวง ตาท่านนะครับผม เดินมาทางเดินทางมาแต่เช้าๆเลยวันนี้ วันนี้ได้บุญได้กุศลใหญ่แล้วนะครับ นี่ฮะ แม่ขันของเรากลับมาใส่บาตรให้หลวงปู่ท่านนะครับผม แล้วก็จะเดินรอบหมู่บ้านนะครับ ขอโชคขอหมาน เดินออกก่อนหลวงปู่ท่านด้วยนะครับแม่ขัน หลวงปู่ ช่วงเช้าหลวงปู่ก็ มาบิณฑบาต แม่ขันของเราก็ได้ทำบุญนะครับช่วงเช้า ส่งผลบุญอันนี้ ไปให้ยังกับเจ้ากรรมนายเวร ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อแม่ขันสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ได้ลูกได้เต้าเหมือน เพื่อนๆเขาจะได้ไม่เหงา
ไปตลาดไปยังไปเด้อ ไปไป
นี่ครับใส่บาตรแล้วก็เดินออนทัวร์มาถึง ร้านค้าร้านขายพอดี นี่คุณแม่ก็มาใส่บาตรแม่ขันเหมือนกันนะครับ
วางก็มี
โอ้ขอโศกขอมันให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อแม่เด้อให้มีแต่โชคแต่ชัยให้มีแต่โศกแต่หมาน เอาเคาะหน้าบ้านให้แม่เนี่ยลูกละ เอาเคาะหน้าร้านค้าให้แม่เนี่ยเร็วบนสูง เอา ผัดค่าแนวนั่นอีกบาท
มีแนวกินไหมเป็นกล้วยเป็นหยังก็บ่มีแนวขนมแล้วจังสิกินบ่
เฮ็ดได้บ่แม่ขัน
อันบ่ไปตลาด
เดี๋ยว
เขาแล้วจังน้อยในเจ้าของเขาอยู่นั่นไปบ่ทันเขา กินตัวเนาะ
<laughs> กินอยู่ครับเขาก็กินครับ
แล้ว
เออ เอาใส่บาตรสร้างก่อน <laughs> ก่อนใส่บาตรหลวงปู่ <laughs> เอา ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อคุณพ่อเด้อ ตอนนี้มาคนละซอยซอยนี้เงียบมากนะครับ ซอยนี้เงียบมากๆดูครับ บ้าน หมู่บ้านก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ดูแม่ขัน เดินเร็วมาก <laughs>
ปลาไม่รอดข้างๆไป หัว มันไม่กินเขาเลยไปเกียงไปรอดข้างๆ
ปะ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  มาถึง กาแฟ ร้านกาแฟ แม่ขันไม่ได้ซื้อกาแฟนะครับ ลิง นั่นให้มันยื้อสูงๆพุ่น ก็อยู่ไกลๆก่อนตัวเนาะ สูงสูง สร้างมาแต่สุรินทร์ครับ เออนั่นสูง หล่นแล้วหล่นแล้วบัดนี้ หล่นใบหนึ่ง ให้โชคให้หมานลำลำเลยรวยเด้อคุณแม่เด้อ ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เอิ้นนั่นขอเอิ้น เฮงๆรวยๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะจ้า โศกหมานลำรวยลำรวยลำรวย เนี่ยครับเด็ก เด็กเขาชอบใจใหญ่เลยเจอแม่ขันเงินนะฮะ เจอแม่ขันเงินนี่ครับทำบุญกับช้าง เขาก็ได้แบบนี้ ชี้ใส่ตาแม่ขันด้วย <laughs> เอ้ยอยากขี้บ่น่ะนะ เออเนาะนี่ครับเขาทำบุญ แม่ขันใส่บาตร มาก็ได้เรื่อยๆเนาะ โชคดีโชคหมานเด้อ เราก็จะออนทัวร์ไปเรื่อยๆนะครับเข้าในหมู่บ้านนี่ก็ มีคนเยอะนะ ก็ฝากช่องเราไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม